เฮ้ยโอ้ย
เจ้าพญาแร้ง
ว่ายังไง
เจ้าเคยบินไปแถวหนองเสือไหม
โอ้ยไปบ่อยข้าน่ะไปบ่อย
เหรอไปมาทั่วสิข้าจะถามว่า
คุ้นเคยกัน
หนองเสือน่ะอยู่แถวไหน
น้องเสืออยู่แถวไหนโอ้ยเพิ่งไปงานผู้กำกับมาเร็วๆนี้เองน้องเสืออยู่คลองหลวงคลองหก <laughs> ถูกปทุม
แถวปทุม
ถูกต้อง
โอ้ยถูกต้องถูกค้อนก็ไม่ผิด <laughs>
โอ้ย
เฉลยไหมว่าอยู่แถวไหน
แล้วหนองเสืออยู่แถวไหนอะ
หนองเสือก็อยู่แถวแผลเสือไง เป็นหนองเลยหนองเสือแถวแผลเสือ อุ้มบาบาอุ้มบาบาอุ้มบาบาเฮยโยอุ้มบาบาอุ้มบาบาอุ้มบาบาอะไรเอ่ย